ตำรวจสภ.เมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบนถนน pattaya ใต้นะครับหลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบข้าวของกระจัดกระจายมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ขออภัยครับยี่ห้อ Honda MSX สีขาวหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ชชิง 52 ชลบุรี ได้รับความเสียหายโดยมีนายยุทธศักดิ์สกุลนุ่ม อายุ 25 ปี พนักงานขับ GRAB FOOD ส่งอาหารเป็นคนขี่นะครับ ได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนนนะครับ เจ็บปวดบริเวณขาข้างซ้ายถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล คู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 125 ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับ โดยมีนายมินชันเยตอายุ 33 ปี สัญชาติเมียนมาเป็นคนขี่ยืนรอให้การกับตำรวจ โดยนายยุทธศักดิ์พนักงาน GRAB FOOD ส่งอาหารเล่าว่ากำลังขับรถจักรยานยนต์ออกจากปากทาง pattaya ใต้ เพื่อจะนำอาหารไปส่งให้กับลูกค้าเป็นเที่ยวสุดท้ายก่อนจะเคอร์ฟิว พอมาถึงจุดเกิดเหตุ จู่ๆรถจักรยานยนต์คู่กรณีขับออกมาจากซอยกอไผ่เพื่อจะขับข้ามไปซอยบงกช โดยขับออกมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของตนเองอย่างกระทันหัน จึงชนเข้าอย่างจังได้รับบาดเจ็บครับ
ตรงอะนะ
ขับตรงไปแล้วเขาก็วิ่งมาตัดหน้าครับ
อ๋อวิ่งข้ามซอยตัดหน้าเราเหรอ
ใช่ครับ
พี่กำลังไปไหนครับ
กำลังจะไปส่งออเดอร์ลูกค้าครับ
โอเคพี่เหรอ ข้ามมาจากฝั่งโน้นจะเข้านี่ แล้วมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเข้ามาทางตรงเหรอ อ๋อ